สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 4 มิถุนายนนะครับ ช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก็มีฝนเข้ามาแล้วนะครับ ที่ภาคใต้นะครับ ที่ระนองพังงานะครับ แล้วก็สายๆนะฮะประมาณสัก 10 โมงนะฝนก็จะเคลื่อนเข้าไปที่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับมีภูเก็ตนี่ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ แล้วก็มีกระบี่นะตรังนะครับ พอมีนะครับ อันนี้คือฝนเช้าช่วงเช้านะครับ ส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภาคตะวันออกยังไม่มีฝนนะครับฝนจะเป็นคิวของภาคใต้ในช่วงเช้านะครับ ต่อไปเรามาดูช่วงประมาณบ่ายโมงนะบ่ายโมงวันนี้นะครับ ฝนก็เริ่มเข้ามาในเขตภาคตะวันออกนะครับ มีตกหนักด้วยนะครับ ที่จันทบุรีนะระยองนะครับ บางส่วนนะแล้วก็มีฝนเบาๆนะครับที่ภาคกลางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำแพงเพชรนครสวรรค์นะลพบุรีนะเพชรบูรณ์นี่นะฮะเป็นฝนเบาๆนะครับ แล้วก็มีภาคเหนือด้วยนะครับที่จังหวัดแพร่นะครับนะจังหวัดแพร่จังหวัดลำพูนลำปางนะพอมีนะเป็นฝนเล็กๆนะครับนะไม่ทุกอำเภอ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีที่อีสานตอนบนนะครับ แถวอุดรแถวบึงกาฬนะครับ แถวเลยนะส่วนอุบลนะครับก็มีฝนนะครับช่วงประมาณบ่ายโมงนะฝนเล็กๆนะฮะแถวติดแม่น้ำโขงต่อไปนะครับเรามาดูประมาณบ่าย 2 โมงนะครับ ฝนจะเริ่มหนาตัวขึ้นนะครับ ในเขตภาคเหนือนะครับ ให้ระวังนิดหนึ่งฝนจะเยอะขึ้นนะครับ ที่เชียงใหม่ลำพูนลำปางนะน่านแพร่อุตรดิตถ์นะสุโขทัยนะครับ พิษณุโลกนะเชียงใหม่นะครับลำพูนลำปางพะเยาด้วยนะครับนะฝนก็จะมากหน่อยนะครับ ส่วนอีสานนะครับก็จะมีที่อีสานตอนบนนะครับ ไล่ตั้งแต่เลยนะอุดรธานีหนองบัวลำพูนะหนองคายบึงกาฬนครพนม มุกดาหาร อุบลราชธานีนะครับนะเป็นฝนเบาๆนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนภาคเหนือฝนอาจจะมากหน่อย แล้วก็ภาคกลางนะครับ ก็มีนครสวรรค์มี อุทัยธานีนะครับ ฝนเบาๆนะครับ มีเพชรบูรณ์ นะลพบุรี นคร เพชรบูรณ์ลพบุรีนะครับ อยุธยา สระบุรีนะครับเป็นฝนเบาๆนะครับ สีเขียวฝนเบาๆ ส่วนภาคใต้ก็มีที่สุราษฎร์ธานีนะครับฝนตกหนักนิดหนึ่ง อันนี้คือช่วงประมาณบ่าย 2 โมงนะครับ ต่อไปเรามาดูช่วงประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ พี่น้องทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เตรียมตัวนะฮะมีฝนตกหนัก นะครับ ในเขตอีสานตอนบนนะครับ ว่าจะเป็นนครพนมบึงกาฬ หนองคายนะครับ ส่วนภาคเหนือก็เป็นภาคเหนือฝั่งตะวันออกนะครับ ก็จะเป็นน่านแพร่นะครับลำปางนะ อุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็ส่วนภาคกลางนะครับก็จะมีที่เพชรบูรณ์นะครับ ส่วนอีสานอีกจุดหนึ่งก็คือเลยนะฮะแล้วก็ขอนแก่น แถวชุมแพแถวภูผาม่านแถวนี้นะฮะก็จะมีฝนอยู่นะฮะฝั่งตะวันตก <coughs> อุบลยังมีฝนนะฮะอุบลอำนาจเจริญนะฮะช่วงบ่าย 2บ่าย 3นะครับ พอมี แล้วก็มีฝนตก พี่น้องทางเพชรบุรีนะฮะถามมานะครับ มีฝนนะฮะช่วงบ่ายวันนี้ รวมทั้งราชบุรีนะครับ แล้วก็ที่ประจวบคีรีขันธ์ ช่วงบ่าย 3นี่นะครับ มีฝนนะ ส่วนภาคกลางก็ฝนเล็กน้อยนะครับนะไม่เยอะเป็นบางพื้นที่ 17 นาฬิกานะครับ จะมีฝนที่ภาคกลางนะครับ ให้ระวังนิดหนึ่งกรุงเทพและปริมณฑลพระนครศรีอยุธยา นะครับ จะมีสุพรรณบุรีบางส่วน นะครับ พิษณุโลกนะครับ เพชรบูรณ์นะ เบาๆนะครับ ส่วนที่หนักๆหน่อยนะฮะให้ระวังนิดหนึ่งก็คือแถว จังหวัดบึงกาฬแล้วก็อุดรธานีนะฝนจะมากหน่อย นะครับช่วง 5 โมงเย็นนะครับ 19 นาฬิกาฝนก็เบาๆนะครับ แถวขอนแก่น นะแล้วก็ร้อยเอ็ดนะแถวโพชัย นครสวรรค์เพชรบูรณ์เบาๆนะครับ พระนครศรีอยุธยา โคราชก็มีนิดหน่อยนะครับ ช่วง 3 ทุ่มนะฮะก็จะมีฝนที่ อีสานตอนบนนะครับ มีกระจายนะครับเบาๆนะครับ แถว นครพนมนะฮะแล้วก็จะมีแถว สกลนครนะฮะเบาๆนะครับ ไม่เยอะนะครับบางอำเภอ ฉะเชิงเทราระวังนิดหนึ่งนะฮะช่วงประมาณดึกๆนะ 4-5 ทุ่มนะครับฉะเชิงเทรามีฝน นะฮะอันนี้คือช่วงประมาณ 4 ทุ่มนะครับ พี่น้องทางสุรินทร์ศรีเกษนะฮะถามมา ฝนน้อยนะครับวันนี้แทบไม่มีนะถ้าใครจะทำ หว่านข้าวหรืออะไรก็ลองพิจารณาแต่พรุ่งนี้ฝนมานะครับ ช่วงเที่ยงคืนนะครับก็ฝนที่อีสานตอนบนนะครับ โอเคนะครับนี่คือแนวโน้มฝนวันนี้นะครับ